สวัสดีค่ะ วันนี้หมวยหมวยกินตีหนีนอนพาเพื่อนๆบินลัดฟ้าไปเที่ยวฮ่องกงมาเก๊าด้วยสายการบินคาเธ่ย์แปซิฟิกนะคะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็เลยมาถึงสนามบินเร็วนะคะขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกา ซึ่งเราจะบินอีกทีก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที วันนี้เราจะลงเครื่องนะคะ จากสุวรรณภูมิไปที่ฮ่องกงนะคะ แล้วเราก็จะ ลองวิธีเดินทางใหม่ปกติเนี่ยเราจะข้ามฝั่งไปที่มาเก๊าโดยเรือ แต่วันนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนวิธีการเดินทางใหม่นี่ก็คือจากสนามบินที่ฮ่องกงนะคะ แล้วก็จะต่อรถข้ามสะพานที่สร้างใหม่ไปมาเก๊านะคะ เดี๋ยววิธีข้ามเรืออะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวติดตามนะคะว่าวิธีข้ามเป็นยังไงเผื่อเพื่อนๆจะได้ตามหมวยหมวยไปจะได้ไปกันถูกนะคะ เดี๋ยวตอนนี้รอเช็คอินก่อนแล้วก็ผ่านตมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันข้างในนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
ตอนนี้เคาน์เตอร์เช็คอินก็ยังไม่เปิดนะครับ คนก็เริ่มทยอยมา ต่อแถวรอระหว่างเคาน์เตอร์เช็คอินเปิด นี่ น้องหมวยเราก็หลับ รอเพราะว่าตื่นจากน้องมา
ค่ะ ก็หลังจากที่เราเช็คอินจากเคาน์เตอร์ของคาเท่นะคะ เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เดินขึ้นมาที่ประตูสามนะคะ ก็คือมาผ่านตรวจร่างกายแล้วก็ผ่านตมนะคะ ซึ่งถ้าคนไทยอ่ะจะค่อนข้างไม่ยุ่งยากนะคะ ก็คือเข้าช่องคนไทยมาได้เลย แล้วก็วิธีสแกนเนี่ยก็จะใช้แบบระบบอัตโนมัตินะคะ ก็คือสแกนพาสปอร์ตแล้วก็สแกนลายนิ้วมือแล้วก็สแกนหน้า หลังจากผ่านตมมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เข้าไปช้อปปิ้งใน King Power ค่ะช้อปปิ้งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอเวลาขึ้นเครื่อง เดี๋ยว flight บินจะบิน flight ซี เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์นะคะ จะบินเวลาสิบ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที เดี๋ยวตอนนี้อีกครึ่งชั่วโมงเราจะต้องไปอยู่ที่ gate แล้วอะค่ะ รอขึ้นเครื่องอยู่ที่ gate จี สอง เดี๋ยวขึ้นเครื่องเรียกไง เดี๋ยวเจอกันนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็นั่งอยู่บนเครื่องของ คาเธ่ย์แปซิฟิกนะคะ ตอนนี้ ก็ พอนั่งเครื่องเครื่องขึ้นปุ๊บแล้วทีนี้เขาก็มาเสิร์ฟอาหารนะคะ ก็ลองดูหน้าตาอาหารเนาะ ร้อนๆเลยค่ะ เป็นไงคะ โอเคเลยขนมปังชาไอศครีมแล้วก็มีผลไม้ มีน้ำแอปเปิลน้ำเปล่านะคะ ก็มีไอศกรีมด้วย ก็เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วก็พักเนาะ สักประมาณสักน่าจะอีกชั่วโมงหนึ่งน่าจะถึงที่สนามสนามบินที่ฮ่องกงค่ะ ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบินฮ่องกงนะคะ ตอนนี้ขอพักก่อน บาย
ก็หลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ อีกประมาณ ประมาณน่าจะประมาณชั่วโมงนิดๆอ่ะนะฮะเครื่องน่าจะลงจอดที่สนามบินฮ่องกงแล้วก็ หลังจาก ที่เครื่องลงจอดที่สนามบินฮ่องกงแล้วเนี่ย เราเนี่ยก็จะ เดินทางไป มาเก๊าเลยนะฮะเพราะเรายังไม่ได้เข้าฮ่องกงก่อนก็คือต้องต้องต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนว่า คือทริปนี้เนี่ยเรา เราเที่ยวมาเก๊าสองคืน แล้วก็ เอ่อเที่ยวฮ่องกงสองคืน นะโดยสองคืนแรกเนี่ยเราจะไปเที่ยวมาเก๊าก่อน แล้วก็ภายในสองคืนหลังเนี่ยเราก็จะเอ่อข้ามกลับมาเที่ยวในฝั่งฮ่องกง นะครับ ส่วนในส่วนของมาเก๊าที่เราไปเนี่ย เอ่อต้องบอกว่าเราไปนอนในส่วนของ ของเอ่อไทโคหรือโคบาในภาษาท้องถิ่นเนี่ยนะครับ ซึ่งเอ่อไทโคหรือโคบาเนี่ยมันเป็นเมืองใหม่ นะฮะจะมี จะมีห้างสรรพสินค้าแล้วก็จะมีโรงแรมเนี่ยเอ่อที่สร้างขึ้นมาใหม่นะฮะซึ่งแตกต่างจากในฝั่งของในตัวเมืองมาเก๊า นะครับเราก็เลยเลือกที่พักที่จะอยู่ฝั่ง ไทโคหรือโคบา นะครับเดี๋ยวเราลงเครื่องแล้วเนี่ยนะครับ เพื่อนๆคอยติดตามนะครับว่าเราจะ เราจะเดินทางไปโดยรถโดยสารเนี่ยต้องออกยังไงนะฮะแล้วก็นั่งสายอะไรนะฮะ กี่เหรียญนะฮะต้องแล้วต้องไปซื้อตั๋วอยู่บริเวณตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะครับเดี๋ยวสักครู่เจอกันที่สนามบินฮ่องกงนะครับ
ฮัลโหลตอนนี้ถึงสนามบินที่ฮ่องกงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟฟ้า แล้วก็ไปลงที่ตมฮ่องกงนะคะ หลังจากผ่านตมฮ่องกงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วก็จะเดินทางด้วยรถบัสนะคะ เพื่อจะไปเที่ยวมาเก๊ากันต่อ เดี๋ยวขั้นตอนยังไงเนี่ย เดี๋ยวแจ้งให้ดูอีกทีนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอไปนั่งรถไฟฟ้าไปตมก่อนนะคะ
อ่าเราก็จะเห็นป้าย Immigration เนี่ยเราก็ไปตามป้ายเลย
สนามบินฮ่องกงเขาก็กำลังมีการปรับปรุงใหม่อยู่นะครับ มีการก่อสร้างเข้าใจว่าน่าจะขยาย นะฮะให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเพื่อรองรับ สายการบินนานาชาติต่างๆเนี่ยเรามาลำนี้ นะฮะคาเทแปซิฟิก เอ สามสามศูนย์
แล้วเราก็มาถึงสถานีรถไฟที่จะไปตมของฮ่องกงแล้วนะคะ ก็พอเดินมาสุดทางว่า information นะคะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายค่ะรถไฟมาแล้ว ก็ให้เดินลงบันไดไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณสองนี้ เราก็จะนั่งรถไฟไปนะคะ ไปที่ตมฮ่องกงค่ะ ไปกันไปกัน
อ๋อ ตรงนี้ก็คือจะนั่งรถไฟเข้าไปที่
ใช่ตม
Immigration อ๋อ โอเค
ส่งทางนี้หน่อย ตอนนี้เราก็ถึงตมที่เอ่อฮ่องกงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปตรวจคนเข้าเมือง ซึ่งเราจะไม่สามารถถ่ายได้แล้ว ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวพอเรา
อันนี้หลังจากขึ้นรถไฟมาป่ะเนี่ย
ใช่ใช่หลังจากที่ขึ้นรถไฟมาแล้วไงที่บอกเมื่อกี้ไง แล้วก็ลงมาจากสถานีรถไฟฟ้าแล้วก็มาที่ตมไง หลังจากตรวจตมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะไปรับกระเป๋า แล้วก็จะไปซื้อบัตร Octopus เพื่อจะไปซื้อตั๋วเพื่อเดินทางไปมาเก๊ากัน โอเคตอนนี้นะคะ เราก็นั่งอยู่ในรถบัสนะคะ เพื่อที่จะเดินทางจาก เอ่อที่สถานี ของฮ่องกงไปมาเก๊านะคะ ตอนนี้เรากำลังจะนั่งรถไฟตมมาเก๊านะคะ ก็จะวุ่นวายนิดนึง ตอนลงเครื่องผ่านตมเนี่ยก่อนจะลงเครื่องอ่ะแนะนำเพื่อนๆนิดนึงพยายามฟังเกตรับกระเป๋าหน่อยนะคะ หรือว่าถ้าไม่รู้เกตรับกระเป๋าเนี่ยก็พอเดินออกมาจากตมปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีหน้าจออยู่ให้ดูด้วยนะคะว่าเกตรับกระเป๋าว่าเป็นเกตไหน หลังจากรับกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆนะเปิดบัตรเครดิตติดมาหน่อยก็ได้นะคะ เพราะบางทีอ่ะการซื้อบัตร Octopus อ่ะใช้เงินฮ่องกงไม่ได้นะคะ จะต้องใช้พวกบัตรเครดิตวีซ่ามาสเตอร์การ์ดอะค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ใช้บัตรเอ่อวีซ่านะคะ ใช้ ก็ซื้อบัตร Octopus มาราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะต่อรถอย่างเราเนี่ยนะคะ ให้ดูคำว่าเอ่อมาเก๊าโดยใช้รถนะคะ โดยใช้รถก็คือเดินไปจนพอออกเอ่อจากซื้อบัตร Octopus เนี่ย เลี้ยวไปทางซ้ายนะคะ จนสุดเลย จนสุดทางเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นเอ่อขึ้นลิฟต์เนาะขึ้นลิฟต์ขึ้นไปชั้นสามขึ้นลิฟต์ขึ้นไปชั้นสามพอออกปุ๊บเนี่ยก็เลี้ยวขวามือเดินมาเรื่อยๆเลยค่ะ ก็จะสังเกตดู บี สี่ ขึ้นรถ บี สี่ นะคะ ต่อขึ้นรถพอจากขึ้นรถ บี สี่ เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ใช้บัตร Octopus สแกนเครื่องนั้นก็นั่ง
บัตร Octopus
ใช่ เนี่ยสแกนได้เลย ก็เดี๋ยวเรานั่งตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราผ่านตมมาเก๊าเสร็จแล้วเราก็จะต่อรถอีกรอบหนึ่งเพื่อเข้าตัวเมืองมาเก๊า อันนี้ละเอียดเลยนะคะเพื่อนๆ โอเค โอเค ตอนนี้เราลงจากรถบัสแล้วนะคะ เมื่อกี้ลืมแจ้งราคารถบัสนะคะ แปดจุดสี่ เหรียญค่ะ ก็นั่งจากเอ่อสถานสถานีรถไฟฟ้าเอ้ยสถานีตมเนาะที่ที่ฮ่องกงมาที่ตมมาเก๊านะคะ ผ่านตมมาเก๊าได้ง่ายดายมากเลยค่ะ แล้วทีเนี้ยเราก็ จากตมมาเก๊าเนี่ยเราก็จะนั่งรถนะคะ
วันนี้ก็เป็นบริเวณตมมาเก๊าใช่ไหมผ่านมา
ใช่ใช่เนี่ยมาเก๊าตรงนี้ผู้ผ่านนี้ แล้วก็ทีเนี้ยเราก็จะต้องไปซื้อตั๋วเพื่อไปมาเก๊า ใช่ แล้วเราไปลองดูนะคะ ว่าไปตรงไหนจะต้องมีคำว่ามาเก๊าตรงนั้น เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันนะคะ ไปกันไปกัน โอเค หลังจากที่เราซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคา หกสิบ เหรียญนะคะ ก็เราไปคำว่ามาเก๊านะคะบัตร Octopus ที่เราซื้อมาใช้ได้เลยนะคะ กดคำว่ามาเก๊านะคะ หลังจากซื้อตั๋วเสร็จแล้วมันจะมีช่องหนึ่งและช่องสอง เราออกช่องสองนะคะคำว่ามาเก๊าแล้วก็เดินมาเรื่อยๆเลยค่ะ มาต่อมารอขึ้นรถนะคะ ตอนนี้เพื่อจะไปมาเก๊ากัน นี่ shuttle bus นะคะ shuttle bus ไปขึ้นรถกัน ขึ้นรถกันขึ้นรถกันรถบัสเป็นสีเหลืองนะคะ เย้สุดท้ายก็หาทางขึ้นรถบัสจนเจอ เหนื่อยมาก เดาเอาก็โชคดีนะคะ เจอเพื่อนร่วมทางที่เป็นคนจูไห่ก็ถามทางเขาเขาก็ช่วยแนะนำอย่างเงี้ยค่ะ ก็เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ถ้าออกจากสนามบินเนี่ยให้ดูแบบเออมาเก๊านะคะทาง transition เนาะเกี่ยวกับขึ้นรถบัสก็จะเป็นรูปรถบัสอยู่นะคะ ก็คือเดินมาจนสุดถ้าสมมุติว่าหันหน้าออกจากตมเนี่ยก็คือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมาจนสุดเลยค่ะ สุดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีลิฟต์ เราก็ขึ้นลิฟต์ไปชั้นสามหลังจากขึ้นลิฟต์ไปชั้นสามเนี่ยออกจากลิฟต์มาปุ๊บเนี่ยหันหน้าไปทางถนนนะเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเดินไปประมาณสัก สองร้อยเมตรได้ไหมสังเกต
อ่า
บี สี่ นะคะ สังเกต บี สี่ ซึ่งเรามีบัตร Octopus เนี่ยเราก็ไปต่อแถวได้เลย พอ บี สี่ ปุ๊บรถมาเนี่ยเราก็สามารถเอ่อสแกนบัตร Octopus ราคา แปด เหรียญ แปดจุดสี่ เหรียญแล้วก็ขึ้นรถมา หลังจากขึ้นรถมาก็มาลงที่ตมของมาเก๊าเนาะตมของมาเก๊าเสร็จเรียบร้อยเนี่ยผ่านตมมาเก๊าผ่านมาง่ายค่ะ หลังจากผ่านตมมาเก๊าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มาใช้บัตร Octopus ที่เราซื้อเนี่ยก็คือเอามาสแกนซื้อตั๋วมันจะมีแยกระหว่างจูไห่กับมาเก๊าเราก็ซื้อไปมาเก๊านะคะ ราคา หกสิบ เหรียญ ซื้อนี้เสร็จแล้วก็พอซื้อปุ๊บก็เดินออกไปมันจะมีทางแยกหนึ่งกับสอง หนึ่งไปจูไห่สองไปมาเก๊าเราก็ไปสองแล้วก็ไปมามาเก๊าเนี่ยตอนนี้เรากำลังนั่งอยู่บนรถเรียบร้อยแล้ว ก็ค่อนข้างเร็วเนาะทีนี้ก็ไม่ได้รอรถนาน
วันนี้ก็คนไปมาเก๊าเยอะมากดูแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็ทีนี้ก็เดี๋ยวให้คุณพบอธิบายเนาะว่าเราจะนั่งสะพานข้ามสะพานอะไรไปตอนนี้
เที่ยวนี้ อ่า นี่ไงนี่ก็บรรยากาศภายในรถเที่ยวนี้ที่ไปมาเก๊านะฮะ
ทุลักทุเลเหนื่อยมาก
ใช่นี่ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงยามเย็น
ขนาดนี้เวลาเท่าไหร่อ่ะสี่โมงสี่โมงสิบนาที
กรุงเทพสี่โมงที่นี่ก็เป็นห้าโมง
เออใช่ใช่ใช่
นี่ก็เป็นคือไอ้สะพานเส้นนี้มันจะเป็นสะพาน
ยังไม่อ๋อห้าโมง
สะพานข้าม ทะเล เชื่อมต่อระหว่าง เขตเศรษฐกิจของฮ่องกงจีนแล้วก็มาเก๊า นะฮะโดยใช้เส้นทางตรงนี้
อ๋อค่ะหลังจาก
เชื่อมเข้าหากัน
นี่สะพานที่ยาวที่สุดเนาะประมาณห้าสิบห้ากิโลนะคะหลังจากเราลงที่นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะไปต่อรถเนาะต่อรถเป็นรถของเอ่อที่พัก
รถ shuttle bus
รถ shuttle bus เป็นของที่พักนะคะเพราะเราพักตรงเอ่อเราพักที่ไหนเอ่ยเชอราตัน
เชอราตันอยู่ฝั่งไทปา
เชอราตันอยู่ฝั่งไทปาเดี๋ยวเราดูถ้าไม่มี
อ่าเราก็ เราก็ดูเอาว่าเราจะนั่งรถของ
ใช่ โรงแรมเชอราตัน
ของอ่าโรงแรมเชอรา
ถ้าของโรงแรมเชอราตันไม่มีเราก็จะนั่งของเวเนเชียนเนาะเวเนเชียน
อ่าเพราะว่าเวเนเชียนกับเชอราตันใกล้กันอ่า
อยู่ฝั่งตรงข้ามใช่เป็นรถฟรีนะคะ
อันนั้นเป็นรถฟรีอันนี้ย้ำเลย
เราก็ยังไม่เคยเหมือนกันเดี๋ยวเราก็ต้องลองดู
เดี๋ยวเราก็ต้องลองดูนะครับ
เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะคะว่าเราจะหาเจอหรือเปล่า
โอเค โอเค
โอเคบ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันเอามือ
เย้ ถึงมาเก๊าแล้วค่ะตอนนี้ ถึงมาเก๊าตามที่ตั้งใจไว้ ทีนี้เหนื่อยมากเลยหน้าไม่ได้แต่งน้ำไม่ได้กิน
เนี่ยลงรถ
เดี๋ยวเราจะไปกินน้ำกินท่าอะไรกันก่อนนะคะนี่รถไปแล้วเดี๋ยวขามาเราได้ไงขากลับเราไปเหมือนเดิมเลยนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายฮ่องกง
บอกว่าเรามากับรถ ฮ่องกงเทอร์มินอล
ฮ่องกงเทอร์มินอลนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะไปหาน้ำหาอะไรกินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะไปหารถที่ทางไปโรงแรมเชอราตันของเราถ้าหาโรงแรมเชอราตันไม่เจอเราก็จะนั่งของโรงแรมเวเนเชียนเนาะของโรงแรมเวเนเชียนแล้วเราก็ไปลงฝั่งตรงข้ามแล้วก็ข้ามสะพานลอยไปไปโรงแรมโอเคไปกันไปกัน let's go โอ้ทัวร์เยอะมากเลย โอเค หลังจากที่เรานั่งรถเนาะหกสิบเหรียญก็มาผ่านตมตรงมาเก๊าอีกรอบนึงเนาะค่อนข้างจะหลายขั้นตอน คือเราโชคร้ายตรงที่เราเจอทัวร์จีนแล้วก็เอากระเป๋าพวกนี้มันมันขึ้นขึ้นบันไดเลื่อนไม่ได้แล้วลิฟต์คนจีนเต็มเลยอ่ะเราก็เลยต้องแบกกระเป๋าสองใบนี่ขึ้นบันได ขึ้นบันไดประมาณ บันไดสูงๆประมาณสามชั้นนะคะหนึ่งสองสามประมาณสามชั้น หลังจากขึ้นปุ๊บแล้วเนี่ย ก็ไปเจอชั้นข้างบนเนาะ ก็ลงลิฟต์ลงมาข้างล่างอีกชั้น G หลังจากชั้น G เสร็จแล้วก็ต้องเดินออกมาค่ะ เดินออกมา เดินออกมาข้างนอกแล้วแล้วจะเจอคำว่า เอ่อ รถบัสฟรีคาสิโน รถบัสฟรีคาสิโนก็คือช่องแรกนะคะ ไม่ต้องไปวนแบบเรานะ ช่องแรกก็เข้ามามันจะมีฟรีอยู่สองช่องนะคะ ก็คือมาเก๊าเฟอร์รารี่ ก็คือนั่งเรือฟรีกับโรงแรมฟรีรถบัสโรงแรมฟรี ดูเอานะคะ เราก็ไปลงเวเนเชียนนะคะ ตอนนี้ลงเวเนเชียน
นั่งเรือไม่ฟรี
เหรอ นั่งเรือไม่ฟรีใช่ไหม
นั่งรถไปลงเรือฟรี
อ๋อ เออเออ ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปลงเวเนเชียนแล้วก็เดินข้ามฝั่งถนนไป โอเค โอเค แล้วเราก็ได้นั่งรถฟรีแล้วนะคะ ไปเวเนเชียน ซึ่งคนขับรถเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ฉะนั้นเราก็ช่วยกันดูนะคะ ว่าเวเนเชียนลงป้ายไหน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดู แต่ตอนนี้เราได้นั่งรถฟรีสมใจแล้วล่ะ สู้ๆ สู้ไหมคะ โอเค
澳門巴黎人。
โอเคเพื่อนๆขณะนี้
歡迎乘坐金光穿梭巴士，
ที่ฮ่องกงนะคะเวลาเกือบ
第一站為澳門
มาเก๊า
เอ้ยโทษทีที่มาเก๊าเวลาเกือบทุ่มหนึ่ง
倫敦人，第二站為澳門喜來登大酒店，
หลังจากที่เมื่อกี้ที่เรานั่งรถ
第三站為澳門巴黎人。
รถฟรีเนาะของบ่อน
Welcome aboard Cotai Shuttle Bus.
มาส่งเขามาส่งตรงสถานี
The first destination is the Londoner Macau,
ตรงนี้ปรากฏว่าเราต้องนั่งรถของโรงแรม
and the second destination is Sheraton Grand Macau Cotai Strip,
ต่อไปอีก สองกิโล ทีแรก เราจะนั่งไปลงเวเนเชียน แต่ ทีนี้เราเห็นโรงแรมของ
and the third destination is the Parisian Macau.
เชอราตันก็รถบัสคันนี้ก็ไปส่งที่เชอราตันเหมือนกัน เราก็เลยต้องนั่งรถบัสคันนี้ไปที่โรงแรม สรุปว่ามันหลายต่อมากเลยอะนั่งรถประมาณหนึ่งต่อสองสามสี่ห้าประมาณห้าหกต่อได้ เดี๋ยวถึงโรงแรมแล้วเดี๋ยวทำแผนที่แล้วเดี๋ยวทำเป็น list ไว้ให้นะคะ เพื่อนๆจะได้เข้าใจง่าย ใช้ระยะเวลาเดินทางค่อนข้างนาน เดี๋ยวขากลับอะเราคงไม่ไม่ไม่เลือกนั่งรถแล้วล่ะ เราคงนั่งเรือค่ะ เพราะว่าเดินทางสะดวกกว่า เนาะเดี๋ยวยังไงถึงโรงแรมแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะคะ บ๊ายบาย ถึงแล้วเชอราตันมาเก๊าเราเก่งมากเรานั่งรถฟรีมาจนถึงเชอราตันมาเก๊าหลายต่อหน่อย ตอนนี้ถึงโรงแรมหนึ่งทุ่มพอดีเลยนะคะ ใช้ระยะเวลาเดินทางค่อนข้างนานต้องลุย มันดีค่ะ สนุกดีเปิดประสบการณ์ใหม่ เดี๋ยวถึงโรงแรมแล้วเดี๋ยวยังไงเราทำแผนที่เราทำต่อว่ารถกี่ต่อกี่ต่อมาถึงโรงแรมนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขากลับอะเรา save เวลาดีกว่าเราจะตัดสินใจนั่งเรือเฟอร์รารี่ข้ามไปฮ่องกงเนาะ เดี๋ยวเราจะมีเวลาเที่ยวในมาเก๊ อีกกี่วันเอ่ย สองวัน ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ยี่สิบสองเช้า แล้วก็จะออกจากมาเก๊าไปฮ่องกงไปที่ฮ่องกงต่อนะคะ ตอนนี้ขอไปเช็คอินที่พักก่อนโรงแรม เราเคยมาพักแล้วเมื่อ เมื่อหกปีที่แล้วเนาะ ก่อนโควิด ห้าหกปีที่แล้ว แล้วตอนนี้เราก็ประทับใจแล้วเราก็กลับมาพักโรงแรมเดิม เพราะว่ามีห้างสรรพสินค้ามีอะไรอยู่ในนี้เต็มหมดเลย ห้องก็สะอาด เย้ Welcome to Venetian เออ เดี๋ยวตัด
เช็คอินว่า
เช็คอินก่อนนะคะ และแล้วเราก็มาถึงห้องพักที่โรงแรมเชอราตันนะคะ ห้องพักก็กว้างขวางดี จริงๆแล้วเราจองเตียงเดี่ยวไว้นะคะ แต่ว่าคนมาพักที่โรงแรมเชอราตันเยอะมาก ต่อคิวเช็คอินประมาณชั่วโมงหนึ่งสุดท้าย ห้องไม่ว่างเราก็เลยต้องยอมเอาเป็นห้องเตียงคู่ แล้วก็พรุ่งนี้ก็เขาถึงจะย้ายห้องให้เป็นเตียงเดี่ยวนะคะ แล้วเขาก็เลยเอ่อรู้สึกผิดที่แบบไม่มีห้องเตียงเดี่ยวที่ปลอดบุหรี่ให้เรา เขาก็เลยเอาห้อง sea view ให้เรา ก็โอเคค่ะ ให้อภัยได้ ห้อง sea view ห้องเราก็คือนี่เลย วิวหอทาวเวอร์ วิวสวยมากเลยค่ะตรงนี้ ไหนดูใกล้ๆสิ นี่เป็นตึกเวเนเชียนอยู่ข้างหน้านะคะ โรงแรมเวเนเชียน ก็เดินทางสะดวกสบายนะคะ สำหรับที่มาเก๊าถ้าห้องกว้างขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะ เราจองห้องพักห้องนี้ราคาเท่าไหร่นะ จองกับ Agoda เจ็ดหรือแปดพันเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ก็เตียงก็เตียงใหญ่อยู่นะคะ ผ้าก็สะอาดดี โอเค นุ่มเลย ส่วนห้องน้ำก็ โอเค ห้องน้ำก็กว้างขวางนะคะ ก็มีอาบน้ำแยกเป็นสัดส่วนเนาะ มีห้อง shower แล้วก็มีอ่างอาบน้ำ ก็มีหน้ากระจก แล้วก็มีชักโครกตรงนี้ก็ถือว่าโอเคค่ะ เป็นสัดเป็นส่วน วันนี้เป็นทริปแรกที่เที่ยวแบบ โอ้โห เหนื่อยมาก หน้าก็ไม่ได้แต่ง แต่ก็ <laughs> สนุกค่ะ ส่วนเรื่องการเดินทางเนี่ย เกี่ยวกับการเดินทางทางรถเนี่ย แล้วเดี๋ยวผมจะเขียน เขียนเป็นข้อๆไปเป็นตอนเป็นทอดๆไปนะคะ ว่าเราเดินทาง ขึ้นตรงไหนยังไง เดี๋ยวในคลิปเนี่ย ท้ายคลิปอะเดี๋ยวเราจะเขียน จะเขียนให้เป็นละเอียดเลย แล้วก็ เออ อันนี้ก็จะเป็นชั้นวางของส่วนนี้ตู้เย็นเนาะ เพราะไม่ได้ใช้ เนี่ยค่ะ ใช่ไหม น่าจะใช่ตู้เย็นนะคะเนี่ย ก็ไม่ได้เสียบไฟ ถ้าจะใช้ก็เสียบเอา ส่วนใหญ่คนที่นี่เขาก็มีชั้นวางของเนาะ ก็มีน้ำเปล่าสองขวด ส่วนใหญ่ที่นี่เขาไม่ค่อยกินน้ำเย็นเท่าไหร่ มีรองเท้าใส่ในห้อง โดยรวมก็โอเคนะคะ วันนี้ขออาบน้ำพักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ้ายังไม่เหนื่อยยังมีแรงอยู่ก็จะอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปเดินเล่น แต่ถ้า <laughs> เดี๋ยวขอดูอีกที ถ้าไม่อย่างนั้นก็เจอกันพรุ่งนี้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนนะ บ๊ายบาย